เอาไปแลกกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตกันบ้างนะครับจัดงานภูเก็ตแฟร์ 2568 ภายใต้แนวคิดมนต์เสน่ห์แห่งเพอรากันครับ โดยที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดงานราชภัฏภูเก็ตแฟร์ 2568 ภายใต้แนวคิดมนต์เสน่ห์แห่งพารากันมีนางบุษดีสุวรรณรัตน์นายกเหล่ากาชาดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการส่งเสริมมหาลัยนะครับคณาจารย์นักศึกษาแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะกิจกรรมนี้ก็ถือเป็นการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัด โดยเฉพาะในภาคการท่องเที่ยวก็ถือเป็นรายได้หลักของภูเก็ตค่ะในปี 2567 ที่ผ่านมา จังหวัดภูเก็ตมีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาค่ะ แล้วก็ในปี 2568 นี้คาดว่าจะมีการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องการตั้งเป้าหมายให้ภูเก็ตกลายเป็น premium destination นะที่ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวคุณภาพ พร้อมทั้งชื่นชมการแสดงชุดอาภรณ์ยอนยา เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของชุดเคบายาที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ สะท้อนถึงความร่วมมือในการอนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น อีกทั้งก็ยังช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของภูเก็ตยังเป็นโครงการต่อเนื่องที่สนับสนุนพันธกิจของมหาวิทยาลัยในด้านการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของแต่ละคณะและการระดมทุนเพื่อพัฒนามหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังเป็นการบูรณาการกิจกรรมระหว่างคณะและศูนย์ต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจในจังหวัดภูเก็ตด้วยค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมไฮไลท์ภายในงานประกอบด้วยการออกบูธจำหน่ายสินค้ากว่า 240 บูธจากทั่วประเทศนะครับการแสดงศิลปวัฒนธรรมการแข่งขันทางวิชาการการจัดแสดงผลงานสร้างสรรค์จากคณะต่างๆโดยจัดขึ้นนะครับจนถึงวันที่ 26 มกราคมนี้ไปเที่ยวได้ที่ราชภัฏภูเก็ตนะ 26 มกรานะอย่างอีก9วันก่อนนะครับไปเที่ยวกันได้
อืม ค่ะ